ฟันน้ำนมสำคัญชะไหนนะคะหลายๆท่านก็อาจจะเข้าใจว่าฟันน้ำนมก็มีไว้สำหรับให้เด็กเคี้ยวอาหารได้ดีขึ้นนะคะแต่ว่ามันมีบทบาทที่สำคัญกว่านั้นอีกคือเป็นตัวรักษาที่ว่างในขากรรไกรนะคะให้ฟันถาวรขึ้นมา ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้ เรามาดูว่าโรคที่เราพบบ่อยที่สุดเนี่ยในเด็กนะคะ เด็กปฐมวัยนะคะ ก็คือโรคฟันผุในเด็กปฐมวัยเขาเรียกเรียกว่าโรคฟันผุปฐมวัยซึ่งโรคฟันผุเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกับคนอื่นนิดหนึ่งนะคะคือว่ามันไม่ได้มาจาก พวก ขนมหวานนะน้ำตาลจากขนมเหมือนในเด็กโตนะคะ มันจะเริ่มจากอย่างนี้ค่ะฟันที่ขึ้นใหม่เนี่ยมันจะมี การสะสมแร่ธาตุไม่สมบูรณ์นะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีคราบจุลินทรีย์นะคะจากน้ำลายแม่นะคะ แล้วก็มาติดอยู่ที่เกาะอยู่ที่ผิวฟันซึ่งถ้าไม่แปรงฟันน่ะนะคะก็ทิ้งไว้นานๆก็จะหนา คราวนี้เด็กๆอ่ะที่จะกินนมเนี่ยก็กินนม แม่หรือว่าจะกินนมขวดก็ตามนะคะนมวัวก็ตามเนี่ยถึงแม้จะไม่มีการเติมน้ำตาลเนี่ยแต่ถ้าดูดถี่ๆบ่อยๆในช่วงกลางคืนนะคะหรือว่ากินทั้งวันหรือว่า อมนมหลับคาปากอันเนี้ยนะคะเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ที่ผิวฟันเนี่ยก็จะสามารถสร้างกรดได้ทำให้ฟันผุกร่อนได้นะคะ ทีนี้มาดูจากภาพนี้เราก็จะเห็นว่าคราบเหนียวสีเหลืองที่เราเห็นเนี่ยคือคราบจุลินทรีย์นะที่อยู่ใกล้ๆขอบเหงือกนะคะแล้วก็ ถ้าไม่มีการ ทำความสะอาดเนี่ยเราจะเห็นว่า จะเกิดรอยผุระยะเริ่มแรกที่เห็นจาก ลูกศรสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งสองอันนี้เมื่อไม่ได้ทำอะไรกับมันเนี่ยนะคะปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นระยะต่อไปคือฟันผุเป็นรูและในที่สุดก็จะเป็นกัดก็จะเหลือเป็นฟันเหลือแต่ตอในที่สุดนะคะ คราวนี้ ผลกระทบของโรคฟันผุในเด็กปฐมวัยเนี่ยเราพบว่าถ้าเอาเด็กกลุ่มที่มีโรคฟันผุเนี่ยมารวมกันทั้งกลุ่มนะคะแล้วก็วัดความสูงน้ำหนักแล้วก็เส้นรอบวงศีรษะเนี่ยเราจะพบว่า ทั้งสาม สามปัจจัยเนี่ยนะคะจะต่ำกว่าเด็กที่ไม่มีฟันผุดังนั้นเราจะเห็นได้ชัดเจนว่า โรคฟันผุในเด็กปฐมวัยมีผลต่อพัฒนาการของเด็กนะคะอันนี้เป็นการศึกษามากมายจากหลายประเทศนะคะ แล้วก็จะมีคนก็เข้าใจว่าโรค ในฟันน้ำนมเนี่ยเราจะไม่ต้องทำอะไรกับมันนะผุในช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็หลุดไปแล้วนะคะบางคนยังเข้าใจว่าถ้าเราไปดูแลดีๆฟันน้ำนมดูแลดีเกินไปอาจจะไม่หลุดนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะมีการศึกษาพบเยอะเลยนะคะว่า คนที่มีฟันน้ำนมผุมากๆเนี่ยนะคะ แล้วติดตามดูไปเรื่อยๆก็พบว่าฟันแท้ก็จะผุมากเช่นกันในคนแบบในเด็กกลุ่มที่ฟันน้ำนม มีการผุน้อยนะคะเมื่อติดตามไปในฟันแท้หรือฟันถาวรเขาก็จะผุน้อยเช่นกันซึ่งอันนี้เนี่ย ไม่ได้หมายความเป็นพันธุกรรมนะคะอาจจะมีการ ดูแลรักษาได้นะคะ มีการป้องกันได้นะคะ ต้องตัดวงจรนี้นะคะ คราวนี้ผลกระทบอีกอันที่สำคัญมากสำหรับการดูแล รักษาหรือบูรณะฟันเนี่ยในโดยเฉพาะทันตแพทย์เด็กเนี่ยนะคะ ก็คือว่าในเด็กเล็กเนี่ยให้ความร่วมมือไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นการรักษาก็จะซับซ้อน ยุ่งยากค่าใช้จ่ายสูงหลายครั้งต้องดมยาสลบ แล้วก็อาจจะต้องใช้ยาคลายกังวลร่วมกับการดมก๊าซไนตรัสออกไซด์นะคะ ผลกระทบอันอันนึงที่เราจะเห็นเนี่ยเราจะเห็นคนที่เดินไปเดินมามีฟันเป็นเขี้ยวอย่างเงี้ยเยอะนะคะ ซึ่ง บางอันนี้มาจากพันธุกรรมจริง แต่บางอันนี้ก็มาจากการที่ไม่ได้ดูแลฟันน้ำนมให้ดี เพราะฉะนั้นหลุดก่อนกำหนด ทำให้ฟันซี่ข้างๆเนี่ยเข้ามา ใช้พื้นที่ตรงนั้น ทำให้ฟันที่ขึ้นสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปขึ้นนอกทิศทางไปนะคะ คราวนี้เรามาดู การศึกษาของ ประเทศเรานะคะว่าเมื่อมีการสำรวจแล้วเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ล่าสุดเนี่ยเราพบอย่างไรนะคะ เราพบว่า ฟันผุโดยทั่วไปเนี่ยนะคะของเด็กเนี่ยอายุ สาม ปีเนี่ยนะก็จะมีร้อยละตั้งแต่ สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเราพบว่าที่ตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานเนี่ยก็ต่ำสุดนะคะ และเช่นเดียวกันถ้าเราดูในการ ผุถอนอุดแต่ละซี่เป็นซี่นะคะเราจะพบว่าในตะวันออกเฉียงเหนือก็ต่ำสุดเช่นกันนะคะ แนวโน้มก็จะเหมือนกันนะคะในเด็ก อายุ ห้า ปีนะคะ ว่าตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะมีฟันผุร้อยละ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ในขณะที่ ผุถอนอุดก็คือแค่สี่ซี่ซึ่งต่ำสุดเมื่อเทียบกับ ทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคอื่น เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคนอีสานเนี่ยก็คงได้ได้ทำอะไรดีๆ หลายๆอย่างนะคะ ซึ่งทำให้อัตราผุนั้นนะแตกต่าง คือสมัยก่อนอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ต่ำสุดนะคะ แต่ตอนนี้เป็นเป็น พื้นที่ที่ต่ำสุดนะคะ นี้มาดูการศึกษาที่เรามีการทำในอีสานในพื้นที่น้ำพองขอนแก่นของคุณหมอวุฒิกุลนะคะกาญจนภักดีนะคะ ธนาการกาญจนภักดี ซึ่งแกเนี่ยได้ไปทำการศึกษาเรื่องว่าถ้าสอนให้ผู้ปกครองแปรงฟันเด็กตั้งแต่เล็กๆคือ เก้าถึงสิบแปด เดือนเนี่ยว่าจะมีผลต่อฟัน ผุถอนอุดที่เพิ่มขึ้นในหนึ่งปีอย่างไรนะคะ เราก็จะพบว่า ในตอนแรกเนี่ยนะคะ ค่าเฉลี่ยของ ผุผุถอนอุดที่เพิ่มขึ้นในหนึ่งปีเนี่ยในกลุ่มที่กลุ่มควบคุมเนี่ยนะคะก็จะเป็นจากเจ็ดนะคะไปเป็นสิบแปดในขณะที่กลุ่มศึกษาเนี่ย จาก หนึ่งจุดสาม นะคะก็จะเป็น สามจุดสาม นะคะซึ่งอันนี้ดู ดูแล้วเนี่ยก็จะพบว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะว่าเออมันมีการเพิ่มขึ้นอย่างเห็นชัดเจนนะคะ อันนี้หมายถึงเป็นค่าค่าฟันผุที่เพิ่มขึ้นนะคะทีนี้ใน ถ้าเด็กที่ปราศจากฟันผุนี่ก็จะพบว่าก่อนการศึกษาไม่ต่างกันนะคะแต่หลังการศึกษาเนี่ยในกลุ่มที่ไม่ได้ สอนแปรงฟันเนี่ยก็จะมีการ มีค่าร้อยละของเด็กปราศจากฟันผุเพียง หกเปอร์เซ็นต์ หก นะคะในขณะที่ในเด็กที่เราสอนแปรงฟันเนี่ยมีค่าร้อยละในการปราศจากฟันผุถึง หกสิบสี่ นะคะซึ่งแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเช่นกันนะคะ อีกงานหนึ่งเนี่ยเราไปทำที่ชุมชนแออัดในจังหวัดนครราชสีมานะคะในตัวเมืองเลยนะคะ ก็จะเรียกว่าทฤษฎีแรงจูงใจเพื่อป้องกันโรคนะคะเราก็พบว่ามันสามารถลดโรคฟันผุได้เช่นกันนะคะเราก็ทำในเด็ก เก้าถึงสิบแปด เดือนนี่แหละค่ะ ดูในในในช่องซ้ายนะคะว่าก่อนแปลงเนี่ยนะคะของ เด็กที่กลุ่มที่แปลงฟันเนี่ยนะคะจะมีฟันผุไม่แตกต่างกับสีฟ้าในช่องซ้ายนี่ก็คือเด็กที่ ไม่ได้ไม่แปลงฟันแต่พอผ่านไปหนึ่งปีเนี่ย ทางเด็กที่ไม่แปลงฟันเนี่ยเพิ่มเป็นผุเจ็ดซี่เลยนะคะในขณะที่กลุ่มที่แปลงฟันเพิ่มเป็นสองซี่เท่านั้นเองสองซี่กว่าเท่านั้นเองนะคะ แล้วถ้าเรามาดูว่า อัตรา การเกิดฟันผุถอนอุดนะคะชนิดที่เรานับซี่ฟันเนี่ย นะคะก่อนแปลงก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่หลังแปลงเนี่ยต่างกันเป็นสองเท่าตัวเลยนะคะจะเห็นภาพตรงนี้นะคะจาก หนึ่งจุดสี่ และ สองจุดแปด ซึ่งแสดงว่าการการศึกษาสอง สองงานเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของการที่เราไปทำงานกับ ชุมชนนะคะใน ในอีสานซึ่งซึ่งใช้ทฤษฎีแรงจูงใจเพื่อป้องกันโรคอันนี้อันนี้น่ะก็เป็นเป็นทฤษฎีง่ายๆเลยนะคะที่เราไปให้ผู้ปกครองเนี่ยทราบถึงว่าความรุนแรงของโรคที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆก็คือเขาจะมีพัฒนาการที่ สู้เด็กที่ฟันผุไม่ได้แล้วก็รวมถึงเราจะสอนให้เขาได้รู้จักว่าเด็กนี่มีความเสี่ยงนะมีคราบจุลินทรีย์มีรอยผุเริ่มต้นขุ่นขาวเนี่ยจะถือเป็น ความเสี่ยงระดับสูงขึ้นแล้วแล้วก็เราก็จะให้เขาเข้าใจว่าการใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์วิธีการแปรงฟันนะคะที่มีความสำคัญและเราต้องสร้างทักษะให้เขาเกิดทักษะอันนี้ได้นะคะเราก็จะทำให้เกิดผลสำเร็จถ้าปัจจุบันเนี้ย สุขภาพในไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าสุขภาพช่องปากหรือสุขภาพร่างกายนะคะจิตใจอะไรก็ตามเป็นเรื่องซึ่งประชาชนเองต้องเป็นเจ้าของสุขภาพนะคะทันตบุคลากรหรือบุคลากรอื่นๆเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่จะช่วยเสริมเสริมกำลังเสริมความรู้เสริมทักษะนะคะแต่ว่าเจ้าของสุขภาพคือประชาชนนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ย เราจะดูเห็นว่าการจัด กิจกรรมที่สอนแปรงฟันอย่างที่เกิดที่ที่โคราชและที่ น้ำพองเนี่ย ทำที่ไหนดีก็คือทำในชุมชนนั่นแหละทำในหมู่บ้านนั่นแหละนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยมาง่ายนะคะแล้วก็บรรยากาศก็เป็นกันเองนะคะแล้วก็จะได้รับความร่วมมือง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายต่างๆเช่นอสมแม่บ้านอบตนะช่วยสนับสนุนแล้วก็ทำเป็นกลุ่มนะคะมีแรงขับเคลื่อนดีมากเวลาทำเป็นกลุ่มนี้เพราะคนอีสานนี่เขาจะชอบทำอะไรด้วยกันนะคะ แล้วก็ทำด้วยกันและที่สำคัญคือได้เรียนรู้จากกันและกันนะคะเมื่อเกิดปัญหาใดๆเช่นอย่างเช่นว่าเด็ก ผู้ปกครองบางคนแปรงฟันให้ลูกไม่ได้เพราะว่าลูกร้องแล้วก็จะอีก อีกบางบ้านก็จะช่วยให้แนะนำนะคะให้ความแนะนำแล้วก็สอนวิธีการให้เข้าไปทำยังไงให้มีทักษะที่ดีขึ้นก็เป็นวิธีที่ได้ผลดีมากแล้วเราพบว่างานที่เราทำในชุมชน ที่อีสานเนี่ยเราทำกับ พ่อแม่ที่เป็นพ่อแม่หนุ่มสาวก็มีแล้วก็มีจำนวนหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็น คุณ ตาเอ้ยเป็นคุณยายค่ะคุณยายกับคุณย่าซะส่วนใหญ่จ้ะที่มาช่วยเลี้ยงหลานนี้นะคะซึ่งประสบผลสำเร็จมากเลยนะคะอันนี้ นะคะ และทีนี้ เนี่ยค่ะนี่ก็จะดูภาพนี้จะเห็นว่า วิธีจัดกิจกรรมเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยกันก่อนแล้วก็ มีการแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับโรคฟันผุ แล้วเราพบว่า ถ้าผู้ปกครองมีส่วนร่วมจริงจังนะแล้วมีทักษะที่ดีแล้วเข้าใจนะคะอันนี้สำคัญมากเข้าใจว่าการเกิดโรคเปิดอย่างไรแล้วลูกหลานเขามีความเสี่ยงไงนะคะแล้วจะลดความเสี่ยงได้ยังไงเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลสำเร็จนะคะงั้นก็หวังว่าใน ชั่วโมงที่จะเรียนเนี่ยเกี่ยวกับ สุขภาพช่องปากเนี่ยทุกท่านที่จะเป็นพี่เลี้ยงใน day care เนี่ยก็สามารถทำตรงนี้ได้ดีนะคะถ้าเผื่อว่าได้เข้าใจถึงบทบาทของท่านเองว่าท่านเนี่ยมีผู้ปกครองของเด็กๆมารับทุกวันอยู่แล้วแล้วในการที่จะรวบรวมทุกท่านให้เข้ามาแล้วก็มาฝึกอบรมนะคะฝึกปฏิบัติให้ถูกต้องเนี่ย ก็จะทำได้ง่ายนะคะแล้วก็เด็กๆของท่านก็จะมีสุขภาพ ช่องปากที่สมบูรณ์และสุขภาพร่างกายนะคะ ด้วยนะคะที่เป็นโดยองค์รวมนะคะ